เงิน 10,000 พากันดีใจแล้ว ได้ใช้ได้จ่ายเนาะ ลางเทื่อตั้งแต่สมัยแต่กี้ไปเฮ็ดมัน มันบ่เป็นราคาหลาย ให้ค่าไถ ค่าปลูก ค่าจ้าง ค่าหยัง หักถั่วดัวดีแล้ว เหลือเงินอยู่ 2-3 พันหนึ่งแหมพี่น้อง ไปเฮ็ดมันปีนั้นแหม จนว่าจุกเอิกกับหม่อง มาปีกายหรือปีก่อนนี่ที่ว่ามันราคาแพง จนว่าสิฮอด 4 บาทแหม บัดปีจั่งซั้นบัดบ่ได้ไปเฮ็ดนำเขา มีปีหนึ่งล่ะเฮ็ดทันราคาอยู่ ไปเฮ็ดมันทันราคาอยู่ หักลบกลบหนี้แล้วยังเหลือเงินอยู่ 70,000 อยู่ 70,000 กว่าอยู่พี่น้อง ช่วงนั้น โอ้ย ดีใจว่าซั้น แต่ว่าช่วงมันบ่เป็นราคา หักลบกลบหนี้แล้วเหลือเงินอยู่ 2-3 พัน สิเป็นจั่งซั้น คันมันเป็นราคาเฮาก็ได้ดี คันมันบ่เป็นราคาเฮาก็บ่ได้ดี มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดไร่มันก็แล้วแต่จังหวะเวลาเศรษฐกิจเนาะ คันสมมุติว่าเฮ็ด บ่ว่าเฮ็ดอ้อย เฮ็ดมัน เฮ็ดหยังก็คือกัน ปีนั้นก็คือกันเฮ็ดอ้อยเนาะ เฮ็ดมันนำเขาบ่หลายดอก เฮ็ดนำเขา 13 ไร่ ตัดแล้วเบิดซุแนว เหลือเงินอยู่ ว่าบ่เหลือก็เหลือหลายกว่ามันอยู่ เหลืออยู่เงินอยู่ 10,000 กว่าบาท ได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มี หนึ่ง รถไถเฮาก็บ่มี รถลากเฮาก็บ่มี มีแต่จ้างกับเขา จ้างเบิดซุแนว จ้างเบิดเทิงค่าลาก ค่าไถ ค่าเบิดส่วนซุแนว มันสิเอาหยังมายังพี่น้องเอ้ย มันสิเอาหยังมายัง คิดเบิ่งโลด อันนี้มาอยู่จั่งซี้แม่นอยู่ ผู้ข้ามีไร่ก็จริงอยู่ บ่มีทุนไปเฮ็ดไร่ก็ยากคือเก่า คันเฮาลงทุนไป เอา สมมุติว่าเฮามีเงิน 20,000 น่ะ ไปลงทุนค่าไถ ซั่วสิได้มากิน แล้วกินไปมื้อๆ อีก จักสิเอาหยังกินบัดนี้ มันก็จั่งซี้ล่ะ แม่นสิมีไร่ก็ซ่าง เฮาบ่มีทุนเด้ ตั้งแต่กี้คันบ่มาเฮ็ดจั่งซี้ก็สิพอมีทุนเฮ็ดไร่ไปเรื่อยๆ อยู่ บัดนี้มาเฮ็ดงานรับจ้างเขาเจ้าเป็นเดือนเป็นเดือนไปจั่งซี้ เฮาก็บ่อันนั้นน่ะ คนกินก็น้อยตากอบหนึ่ง มันก็บ่ทัน ว่าปีนี้ว่าสิไปเฮ็ดไร่ถิ่มๆ ไว้จักหน่อยอยู่ ว่าไร่เจ้าของดอก ไร่อีแม่ให้คนเช่าแล้ว อีแม่ให้เขาเช่าแล้ว ไร่เจ้าของอยู่ ว่าสิไปเฮ็ดถิ่มๆ ไว้ สิไปเฮ็ดอิหยังถิ่มไว้ เฮ็ดมันถิ่มๆ ไว้ ว่าสิไปเฮ็ดถิ่มไว้ก็บ่ทันไปอยู่ ไปเบิ่งไร่ <laughs> ถ่ายออกให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้ ฮก ว่าแม่นดงช้างดงเสือก็บ่ปาน อันใดจั่งค่อยสิไปอันนั้น ซั่วสิไปได้เฮ็ดไร่ ไปฟัน ส่ำฟันป่าดงดิบเอาโลดแหม เบิ่งแหน่ เฮาไปเฮาก็ต้องจ้างเขาไปถากไปถาง ต้นไม้ห่าลางต้น ต้นบักใหญ่ส่ำพี้ เบิ่งแหน่ ปล่อยไว้ตั้ง 20 กว่าปีพี่น้องเอ้ย บ่เคยไปส่องจักเทื่อ ผู้ข้าก็ไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ไปไลฟ์สดอยู่หน้าทางน่ะ ย่องเข้าไปก็บ่ได้ ว่าสิเอา เม็ดอินทผลัมไปหยอดไว้จักหน่อย เข้าก็บ่ถึงไฮ่ <laughs> ย้านงู <laughs> มันรกหลาย ย้านงูมันรกหลายพี่น้องเอ้ย บ่กล้าเข้าไปซ้ำ ลูกชายก็ย่องอยู่ข้างบนพู้นนะนี่ บอกว่าเอานั่นไปหว่านให้แม่ ไปหว่านแล้วหว่านแล้ว จักหว่านอิหยังเข้าไป ก็ปานว่าสินั่นน่ะ มดนกหนูปูปีกก็กินเบิดเท่านั้นแหล้ว เฮาหว่านหยังเข้าไปก็ได้ บ่ตกฮอดพื้นดินเนาะ มันรกพี่น้อง มันรกแฮง จั่งว่าไฮ่ถิ่มไว้คักแน่หลาย บ่ได้ไปเบิ่งไปแยงจักเทื่อหลาย รกคัก คันไปก็สิไปถากไปถางอย่างบักขนาดหนักพู้นแหล้ว จั่งค่อยสิได้ มันรกฮ้าย คือจั่งถ่ายคลิปออกมาให้พี่น้องเฮาเห็น ไลฟ์สดให้พี่น้องเฮาเห็นรกจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ย้านงูเงี้ยวเขี้ยวขอไปกัด บ่กล้าเข้าไปใกล้เลย บ่กล้าเข้าไปย่องเลย ว่าสิไปเบิ่งไฮ่ก็บ่กล้าเข้าไป ได้ยืนแต่อยู่ทางถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆ มันรกหลาย สมชื่อว่าไฮ่อั่นบ่มีคนเบิ่งให้ เจ้าของก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ ลูกก็บ่ได้ไปเบิ่งให้ รกเอาซะว่าซั้น จักหญ้าอิหยังไปเกิดแหน่นี่ เฮาปล่อยไว้ 20 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย มันเลยรก บ่ได้ไปลำไปแยงจักเทื่อหลาย คนก็มารับจ้างเว้าแวบๆ อยู่นี่ล่ะ <laughs> มารับจ้าง <laughs> มีน้อยๆ ท่อกระต่ายดิ้นตายก็รกคือหยังนี่ <laughs> รกเอาแด่นแด่แด่นแด่นี่พี่น้องเอ้ย รกคักรกแน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อันทางพี้เอายาวเลยเด้ ทางพี้เอายาว แต่ว่า